วันนี้เราจะมาแกงหวายกันนะครับ เราก็เตรียมหวายนะครับ หลังจากที่ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็นำมาต้มนะครับ แล้วก็มีผักหวานป่านะครับ มีข้าวสารที่แช่น้ำครับ เขาเรียกว่าข้าวเบียร์ <laughs> แล้วก็มี เห็ดหูหนูนะครับ มีบวบ มี ฟักทองนะครับ แล้วก็มีน้ำยะนาง แล้วก็ตะไคร้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกระบวนการ แกงหวายกันนะครับ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับ น้ำยะนาง ข่าตะไคร้ก็เอามาต้มนะครับ ครับพอต้มในหม้อเดือดเสร็จแล้วเราก็เตรียม หวายที่เราต้มไว้แล้วนะฮะเพื่อจะได้ไม่ขมนะฮะ เอามาลงหม้อกันนะครับ แล้วก็ เครื่องพวกนี้นะครับ เครื่องแกงนะครับ ตอนนี้หม้อกำลังจะเดือดนะฮะ พอหม้อเดือดเราก็จะเอาหวายลงไปนะครับ ข้าวสารที่เราแช่ไว้นะครับ เป็นข้าวเหนียวนะฮะเราก็มา ตำนะครับตำเพื่อที่จะให้เอาใส่หม้อให้มันเข้มข้นนะครับ ตอนนี้ตำนะครับ ตำข้าวสาร แช่น้ำนะครับ แล้วก็เอามาลงหม้อนะครับ ครับคน เพื่อให้เกิดความเข้มข้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็คนๆนะครับ นะครับ ขั้นตอนการแกงหวายครับ พอหวายเดือดได้ที่นะครับ เราก็เอา พวกเห็ดหูหนูนะครับ ก็พริกสดลงไปเลยนะครับนะครับ เอาลงในหม้อเลยนะครับ นะครับ จะมีพริก สด เรียกว่าลูกโดดนะฮะ เราลงไปในหม้อพร้อมกับบวบนะฮะแล้วก็ คนๆนะฮะ แล้วก็ต้มไว้สักพักนะครับ นะครับ นะครับ น้ำเริ่มเดือดเต็มที่แล้วครับนี่ครับ ถ้ามีปลาเราก็เอาปลามาใส่เอากระดูกหมูมาใส่นะครับ นะครับ พร้อมที่จะ ปรุงรสแล้วก็วาง ตักขึ้นถ้วยได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดมากครับเดี๋ยวจะปรุงรสกันนะครับ ก็ ใส่ น้ำปลาร้าแค่นั้นเองนะครับ นะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะ ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็มีปลาช่อนนะครับนี่ครับ ปลาช่อนมาใส่ด้วยนะครับ จะได้วันนี้ไม่ได้ใส่หมูนะใส่ปลาช่อนแทน ครับปลาช่อนเป็นส่วนหัวนะครับจะได้เข้มข้นขึ้น ตอนนี้เดือดมากครับเราก็จะเอาผักหวานป่าลงไปใส่นะครับ ครับเดือดเข้มข้นมากนะครับตอนนี้ นะครับผักหวานป่าลงไปใส่แล้วก็คนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับนี่ครับ นะครับ นี่คือการแกง หวายผักหวานป่าใส่ปลาช่อนนะครับ ก็สูตรของผมเองครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟแล้วครับ หลังจากที่ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยครับก็ พร้อมตักเสิร์ฟเลยครับนี่ครับดูน่าทานมากไหมครับนะครับ แกงเห็ดแกง หวายผักหวานป่า ใส่ปลาช่อนนะครับ แล้วก็มี บวบมีเห็ดหูหนูนะครับ เดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะตัก มาเสิร์ฟแล้วครับนี่ครับ ตักเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับนี่ครับ จะเข้มข้นมากครับวันนี้ ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ปกติหวายจะขมแต่ว่าอันนี้จะไม่ขมมากเพราะว่าเรามีการต้มแล้วนะ ต้มแล้วนะครับ พร้อมรับประทานนะครับมาทานด้วยกันนะครับ